เจ๊ไว้สวัสดีจ้า เจ๊ไว้ขอเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบแบบจานยักษ์ๆไข่เยอะๆหนึ่งจานครับ ล่าสุดเนี่ยกินผัดกะเพราใส่มายองเนสเขาบอกโอ้โหเฮียมันคือที่สุดของที่สุดแล้วกิมูจิอีกือเราก็เลยอยากรู้ว่ามันอร่อยจริง หรือว่าญี่ปุ่นหลอกเอา วันนี้เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้ หนังกรอบๆสามชั้นลื่นปาก มาดูญี่ปุ่นหลอกดาวหรือเปล่าเขาเป็นชนชาติที่แม่งใส่มายองเนสกับทุกอย่างจริง เย้ อร่อยจริงหรือหลอกดาว พบคำตอบที่นี่แซมาแซ อะไรวะดีไหมเนี่ย เขาผ่านเลยของจริงว่ะอ่าน ทุกคนรวมแต่ว่าก่อนที่เราจะชมน้องๆถ่ายแดกกันนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ
อร่อยจริง อร่อยกินดิ
โอเคหมดแล้วทุกคนเอาตรงๆเลยผ่านไม่ผ่าน3 2 1 เอ้ย3 ต่อ 1ถือว่าพอได้
คลิปหน้าจะไปกินที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมรองเท้า
KHK
คู่เดียว
จบ
เฮ้ย ทุกที่
<laughs>